บ้างคะพูดคุยวันนี้
ก็ก็รับฟังซึ่งกันและกันแหละครับ ก็รับฟังซึ่งกันและกัน แต่ว่าก็คงคงต้องคอยสื่อสารกันเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีบทสรุปอะไรครับ แต่ว่าสรุปว่าก็ก็รับฟังกันอย่างมืออาชีพนะครับก็ขออนุญาตจริงๆครับ ผมมีนัดต่อก็ขอโทษนะครับ
แล้วดูแล้วแนวโน้มน่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหมคะ
ก็วันนี้รับฟังอย่างเดียวก่อนครับตั้งใจรับฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปหารือกับสสหรือว่ายังไงก่อนไหมคะ
เอ่อยังไม่ได้มีแผนต่อครับ วันนี้ขอแค่รับตั้งใจรับฟังอย่างมีวุฒิภาวะอย่างตั้งใจ
ไม่เห็นเลยเห็นแต่มือ
วันนี้ผมมีครับขออภัย
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ไปเลยครับง่ายกว่าพี่เทมพี่เทมบอกมือหน่อย
พี่ทีมสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพูดคุยวันนี้
ก็ก็ก็รับฟังซึ่งกันและกันแหละครับ ก็รับฟังซึ่งกันและกัน แต่ว่าก็คงคงต้องคอยสื่อสารกันเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีบทสรุปอะไรครับ แต่ว่าสรุปว่าก็ก็รับฟังกันอย่างมืออาชีพนะครับก็ขออนุญาตจริงๆครับ ผมมีนัดต่อก็ขอโทษนะครับ
แล้วดูแล้วแนวโน้มน่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหมคะ
ก็วันนี้รับฟังอย่างเดียวก่อนครับตั้งใจรับฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปหารือกับสสหรือว่ายังไงก่อนไหมคะ
เอ่อยังไม่ได้มีแผนต่อครับ วันนี้ขอแค่รับตั้งใจรับฟังอย่างมีวุฒิภาวะอย่างตั้งใจ
ไม่เห็นเลย
วันนี้ผมมีครับขออภัย
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยครับง่ายกว่าพี่เทมพี่เทมบอกมือหน่อย